มีหินอยู่สี่ก้อนอ๋อมีคนอยู่สองคนเหรอเรื่องราวมันเกิดขึ้นอย่างนี้อ๋อใครจะตายก่อนระหว่างคนนี้กับคนนี้โอ้คนนี้ดิโอ้หินมันอยู่บนหัวนี่ใช่ปะ เออเรียบร้อยล่วงไปแล้วหนึ่งคนโอ้ยถูกต้องโอ้ยตอนนี้โอ้โหหัวเราจะเริ่มระเบิดแล้วนะเป็นโรงหนังแห่งหนึ่งที่ไม่มีคนมาคู่หนึ่งเหรอผู้หญิงกับผู้ชายอะนะเอ๊ะเขาจูจีกันตอนนี้ก็แหม อะไรอะผมย้ายที่ก็ได้นั่งนี้ดีกว่านั่งคนเดียวสบายกว่าเยอะเลยแล้วไงอะเฮ้ยมีผู้หญิงมาอีกคนหนึ่งเหรอแล้วนั่งไหนอะว้าได้เหรอไม่มั้งอืมผู้ชายอ้าวเฮ้ยเอ้า ใครใครจะไปก่อนคนนี้ดิแค่แล้วมัน เอ้า แล้วเอาโต้ไปทำอะไรเล่า โอ้โห ดูหนังคนเดียวดีกว่าเนอะตอนนี้มีใครไม่รู้สองคนที่อยู่บนลิฟต์ไปแล้วทุกคนครับตอนนี้วิ่งขึ้นมา ตดในลิฟต์อะนะ โอ้ยมีซ้ำด้วยใครตายก่อนใครตายก่อนผมว่าคนนี้คนนี้ดิ นี่โดนไปสามรอบแล้วเนี่ย เอ้า หมันไส้ เออตดในลิฟต์เหรอเอ้าเหรอ เหรอใครจะตายก่อนโอ้โหคนนี้มีหินกับมีลูกบอลผมว่าถ้าเกิดสมมุติลูกบอลมันตกลงมาใช่ไหมอันนี้ไม่น่าตายหรอกเพราะว่ามันใหญ่อันนี้ไม่แน่อันนี้ผมไม่แน่ใจอ่ะมันอาจจะลงพอดีหรือเปล่าผมว่าใครดีวะคนนี้ดีกว่าคนนี้เดานะ เพราะว่าหินมันตกลงมาใช่ไหม ผ่านรู เอาเฮ้ย เดี๋ยวเอามันไม่น่าจะลงไปตรงนั้นไม่ใช่หรอเอาละหัวเริ่มเป็นรูปตูดละสองคนวิ่งมาเป็น สีฟ้ากับสีดำครับตอนนี้ ใส่กันแล้วเอ้าเฮ้ยยกพวกตีกันเหรอ เออเออ ไอ้แดงไอ้แดงกับไอ้ฟ้าเอ้ย เอ้าแล้วกูจะกดตอนไหนอะเฮ้เอ้าฮะมาแล้วหนึ่งคนใครตายก่อนเนาะแล้วใครตายอะอ่าคนที่ไม่มีของดิอันนี้มีมีไม้ เออ นี่เหยียบซ้ำด้วยนี่เป็นไงคนล้มต้องเหยียบซ้ำโอ้ดูดิตาจะถลนแล้วเนี่ยอันนี้เป็นห้องหนะฮะถ้าเปิดมาไฟมันก็ลุกปะแต่นี่เดินเข้าไปเหรอใครอ่ะเพราะว่าคนนี้อาจจะเปิดมาแล้วไม่ เอ้า เอ้าอ๋อแล้วค่อยไปยังยังอยู่นะตอนนี้ยังอยู่นะชีวิตเนี่ยไปยังเนี่ยไม่ตายแต่เราก็ตายอยู่ดีเลยถ้าโดนไฟขนาดนั้นอ่ะมีสวนสาธารณะอยู่หนึ่งที่ครับผมเดินไปไหนเนี่ยหรือว่าจะแนวเดิมปะเนี่ยมีผู้หญิงมานั่งเอาอีกแล้ว <laughs> แล้วมึงมานั่งทำไมตรงนี้มึงอะไรของมึงวะ หรือของมึงวะไม่นั่งโต๊ะก็มีเยอะแยะอืมฉันขอดูดิมั้ยเฮ้ยอ้าว เฮ้ย เอ้ยแล้วโอ้โหเออใครวะเนี่ยใครอ่ะผมว่าคู่นี้ผมเดานะใช่ปะ เอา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  เอา วิ่งไปไหนอ่ะโอ้ เกมมันเป็นอย่างงี้เหรอโอ้โห เป็นคนขี้เหงาแหละจริงไม่มีเพื่อนหาเพื่อนร่วมทางไงเฮ้ยอันนี้อันนี้ใครจะตายก่อนระหว่างขวานกับปืนผมว่าผมว่าคนนี้ดิเพราะขวานมันช้ากว่าปืนนะ นี่ไง อ๋อแต่ก็ตายคู่เหรอเอาละไอคิวผมเริ่มโตละเริ่มมาละนั่นสิใครจะตายก่อนทุกคนรถวิ่งมาเหินมันชนตกตรงนี้เหรอหรือว่าอาจจะตกแล้วก็ถลายลงตรงนี้แต่ว่ามันน่าจะกระแทกมั้งเพราะว่ารถมันน่าจะเป็นหินอะ รถมันเหลี่ยมเหลี่ยมหินหินอะใช่ปะ ใช่ อ๋อไม่ถึงวิเกินคาดตอนแรกนึกว่าจะกระเด็นแล้วก็ตกลงมาโดนตัวนี้ผมมาแล้วทุกคนครับผมมาแล้ววันนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนนะทุกคนครับมีข้างบ้านเปิดเพลงอยู่ผมงุนหงิดมากเลยใครจะไปก่อนผมว่าไอ้ไอ้ตัวเต้นเนี่ยแหละเดี๋ยวเจอตัวนอนมาละ ฮะ ระเบิด เอ้าเรากำลังเล่นเกมอะไรอยู่ครับเนี่ยเฮ้ยเออผมว่าเป็นปืนป่ะเพราะว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไม่ไม่ดิคนนี้โดนยิงเนี่ยหินมันก็จะร่วงลงมาใช่ไหมถูกป่ะอ้าวใช่ด้วย โอ้ตอนแรกอาจจะเอาปืนแล้วนึกว่าจะปล่อยหินลงมาอ้าวมาแล้วหัวผมเริ่มไอ้หัวเริ่มโตแล้วทุกคนครับ มาแล้วเฮ้ใครจะไปก่อนกันนะสามคนฝั่งนี้กับฝั่งนี้แล้วก็ข้างบนข้างบนไม่น่าจะโดนหรอกแต่ว่าทีเนี้ยผมว่าหินมันเอียงมาทางด้านนี้มากกว่าเดาแล้วกันเดานะเฮ้ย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 ตกใจหมดโดน โดน เอาละหัวเริ่มมีแสงจากหลอดไฟหลอดไฟรุ่นเก่าด้วยนะตอนนี้มีผู้หญิงผู้ชายอยู่อ้าวน้องเกิลเอาแล้วไปคุยอะไรกันนะเฮ้ยคุณกำลังทำอะไรอยู่อ่ะฉันรักคุณนะ <laughs> คุณไม่ได้พิมพ์ไม่ได้พิมพ์เฮ้ยทำไมพิมพ์เหมือนกันเลยอ่ะเออกินข้าวหรือยังอ่ะคุณทานอาหารเย็นกับฉันไหมอ่ะใช้ได้คุณถูกบล็อกอันนี้กำลังยิ้มอันนี้โกรธมากผมว่าโกรธมากเนี่ยแหละโกรธมากเนี่ยแหละเดี๋ยวมันเอาระเบิดไปวาง ชีวิตนี้นะไม่เคยเซอร์ไพรส์อะไรเท่าเอา อาร์ พี จี ยิงเกินความคิดตอนนี้ตอนนี้กำลังเกินความคิดอยู่ไงมีคนที่ขับรถกับคนที่ถือปืนอยู่ใครจะไปก่อนกันผมว่าถ้ารถมันยิงไม่เข้าเนี่ยแต่ถ้าเกิดยิงพลาดล่ะแต่พอเวลามันเอียงลงมาผมว่าผมว่าตัวนี้ผมว่าตัวนี้ เอา เอาอันนี้คิดลึกไปเหรอมาละเอาอีกแล้ว เอออ๋อไปคู่เหรอเดี๋ยวก็มาเป็นโขงนั่นผมว่าแล้วเออ คือเออเออ ข้าไม่ฆ่าเจ้าข้าจะฆ่าเจ้าข้าไม่ฆ่าเจ้าข้าจะฆ่าเจ้าข้า คือเออตายหมดตอนนี้เหลืออะไรอ่ะเหลือเชื่อดิเฮ้ยเฮ้ยคนนี้ไปก่อนเพราะว่าคนนี้ต้องโดนตัวนี้ดิ นี่ไง อ๋อตกใจเฮ้ยสีขาวเฮ้ยสีดำผมมันมาอีกเป็นสิบเลยเนี่ยขยันตีนะมาแล้วแต่ไอคิวผมเพิ่มนะโอ้โหใครจะตายก่อนกันถ้าคนเนี้ยดันหินเฮ้ยแต่ว่าข้างบนมันก็มีนะคนนี้มันดันเสร็จปั๊บหินมันร่วงลงมาใช่ไหมตัวนี้ผมว่าตัวนี้ผมว่าตัวนี้เดานะถูกปะดันมาละเฮ้ย หินร่วงมาเฮ้ยโอ้ยโดนก่อนโอ้โห โอ้โห ตอนแรกไก่กดคนนี้แล้ว เอ๊ต้นไม้ใหญ่กับต้นไม้เล็กใครจะไปก่อนกันดีถ้าสมมติไอ้นี่มันหักก่อนใช่ไหมมันก็ลวงใส่หัวดิถูกปะแต่ถ้าเกิดอันนี้มันหักอะเอาเอาคนบนดีกว่าเพราะว่าไม้มันเล็กกว่าอ้าวเฮ้ยโดนก่อนโอ้ยผมนึกว่าไม่โดนเรียบร้อยนึกว่าไม่โดนเฮ้ยได้ อ้าวตอนนี้มีห้องน้ำให้ดูเรื่องราวก่อนนะข้างบนคืออะไรซอมบี้เหรอหรือว่าอะไรอะคนชุดเขียวคนชุดเขียวกับผู้หญิงเข้าห้องน้ำอยู่เอาละเออมีคนเข้าห้องน้ำอยู่กับคนชุดเขียวผมว่าไอ้ไอ้คนชุดเขียวเนี่ยเอา เจ้าแล้วล่างคืออะไรแล้วมีแอบยิ้มด้วยนะมันจะไม่โกรธเหรอที่ป้ายรถเมล์แห่งหนึ่งมีผู้หญิงกับผู้ชายกำลังเดินเข้ามาอ่าผู้หญิงนั่งโต๊ะก่อนละใครไม่รู้ยิ้มมาละตอนนี้ครับเฮ้ยย่องมาทำอะไรกระเป๋าเหรออ้าวเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยขโมยใครไปก่อนผมว่าผู้หญิงเดี๋ยวมันต้องมีเซอร์ไพรส์อ่ะเฮ้ยรอฉันด้วยขโมย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยจริงเหรอ โอ้ เหนื่อยละเอ้าเฮ้ยผู้หญิงหยุดไปแล้วอ่ะ เดี๋ยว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  เฮ้ย จะอ๋อ ฮึบเฮ้ย ชุบโดนนะ โดน โหคือมึงไล่กันขนาดนี้เป็นแฟนกันปะเนี่ยหรือไงหรือจะเป็น คนดี เอ้า อุ้ยผมนึกว่าผู้หญิงจะ ไม่ฉีกให้หน่อยโย ลูกบอลกับเก้าอี้ เอ้ยเก้าอี้โดนอ๋อ เก้าอี้แข็งกว่าลูกบอล อ่ะคนนี้มีมีด เอามีดกับเก้าอี้ผมว่า เอา แล้วต่อโอ้โหยี่สิบกิโลยี่สิบกิโลกับมีดใครจะไปก่อนผมว่ามีดมีดต้องไปก่อนดิยี่สิบกิโลมันหนักกว่า อย่าฉีกนะ โอ้ยโอ้ย ถ้าสมมติแบบมีดตัดยี่สิบกิโลได้นะพอเลยสำนักงานแห่งหนึ่งห้ามดูดบุหรี่ครับอ้าวใครมาจุดควันแถวเนี้ยอืมฉันเห็น ใครไปก่อนว่าไอ้คนที่ดูดบุหรี่นะเดี๋ยวมันจะโดนเริ่มฉุนเฉียวแล้ว อุ้ยซ้ำด้วยอุ้ยอุ้ยมันโหดจังไหนอ่ะเหม็นเหม็นอะไรมันยังนั่นมันยังคามืออยู่เลยอ่ะ นี่คือสิงนักดูดยังคามือเฮ้ยแต่ว่ารอบนี้มีความเป็นไปได้นะแต่เขาไม่ได้บอกว่าปล่อยเชือกเนี่ยเฮ้ยมันมีความเอ๊ะอยู่อย่างหนึ่งคือถ้าสมมติผมปล่อยเชือกลงมาใช่ไหมไอคนเนี้ยมีขาอยู่ข้างเดียวอ่ะผมว่ามันร่วงแน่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  เฮ้ยเอาเอา อ๋อคือมันดึงไม่ไหวแล้วมันจะหลุดออกจากเชือกแล้วเกมนี้ต้องมาแล้วทุกคนครับเอ๊ะคนตัวเล็ก อ้าว เอาใหญ่กว่าโดน อันนี้ใหญ่กว่าโดน มีคนโอ้ เออ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องคิดไม่ต้องคิดไม่ต้องคิดอย่าเกมอย่าฉีกนะ โดนดิเออเก๋าเหรอนี่มาแล้วยอมแพ้ด้วยเหยียบซ้ำแพ้แล้วชอบเต้นนะดูดิเป็นคนที่ชอบเต้นมากเลยเอ้ยมันมาจากไหนอะเอ้าเก๋าเกิน เฮ้ยโหดเกินโอ้ ว้าว นี่ดู โคตรเท่ โอ้โอ้โหโอเกมเหนือมนุษย์ กังฟูกับปืนมันมันกดแต่มันต้องคิดได้ป่าวว่าแบบว่าใช่อ่ะอ่ะ โอ้ย เออเออต้องงี้ดิที่เก่งเกินไปแล้วแค่ปืนแพ้นะมีบันไดกับยกพวกมาละทุกคนครับวันนี้ อ่าช่วยด้วยช่วยด้วยไปช่วยเจ๊ไม่ช่วยแล้วมั้งผมว่า เออเอาฮะ บุกเข้าไปเออช่วยนี่โดนโดนเฮ้ยแต่ตัวดำคู่ถ้าเกิดสมมติคนนี้เอ้าจะไปดีไหมเนี่ยวิ่งหนีดีป่ะได้ดิ อ้าวแล้วเพื่อนเอ้า มานี่ก่อนเร็วนายเอามานี่ดิอ่าแล้วใครไปก่อนนั่นดิผมว่าคนนี้ ผมว่ารู้สึกว่าเขาใช้ลูกน้องเยอะเกินไปป่ะอ่ะลองดูดิ เฮ้ยไม่แน่นะ อ้าว เฮ้ย โอ้เมื่อกี้มันวางแผนนะไปข้างหลังนี่ว่าทำไมคิดไม่ทันวะเนี่ยต่อมาห้องน้ำหญิงกับห้องน้ำชายแต่มันไม่มีที่ปิดมันไม่มีที่กั้นดูดิเอาละเดินมาแล้วกระโปรงผิวมาเลยนี่ คนนี้แหละเฮ้ยผมผมว่ามันต้องมีอะไรอ่ะมันต้องมีอะไรแน่ๆเห็นไหมมาละเฮ้ย เฮ้ยเออใครไปก่อนล่ะใครตายก่อนเราผู้หญิงผู้ชายผมว่าไอ้ไอ้เนี่ยแหละไอ้ถ้ามองเนี่ยผมว่าถ้ามองโดนละ เดี๋ยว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 โอ้โห ดึงจะโคกเลยเหรอถ้าเกิดสมมติไม่ตายเดี๋ยวเดี๋ยวโดนกังฟูต่อนี่อ้าวโอ้ยอันนี้ไม่ต้องคิดเปล่าไอคนที่มันโดนนี่ดิเนี่ยวิ่งง่ายๆข้อนี้ง่ายๆเพราะว่าอันนี้มันตัดตรงนี้ใช่ไหมส่วนตรงนี้ตัดตรงนี้ไอคนนี้ต้องล่วงก่อนแน่ๆเสร็จละ เอ๊ะ เฮ้ยนึกว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไร อันนี้เชือกที่อยู่สั้นกว่านะอันนี้มันยาวกว่าถ้าสมมติคนนี้คนนี้เดินไปใช่ไหมคนนี้ตกแน่ๆเพราะว่าตรงนี้มันอยู่เอ้ยไม่ได้เพราะว่าคนนี้ตายเพราะว่าเชือกมันอยู่ตายถูกไหมนี่ไง อย่าวิ่งมานะอ๋อ ล่วง ล่วงแล้ว เออเฉียบผมมาแล้วทุกคนครับจะเริ่มหนึ่งร้อยสี่สิบห้าแล้วเรื่องราวนี้เกิดขึ้นจากระหว่างผู้ชายผู้หญิงที่นั่งจูจีกันอยู่บนจักรยานนะครับผมเขาลงมาแล้วทั้งคู่กันอยู่ที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่งอ้าว เออผมนึกอุกกาบาตเวลามืดแล้วครับผมโอเค โอ้โห ดึกจะมีกาแล็กซี่ เอ๋อ่ารถมา ฉันชอบคันนี้จังเลยอ่ะฮึม ฉันได้รถคันนี้แต่ฉันไม่มีเงินอ่ะ เออ ไม่เกี่ยวอะไรอ่ะเอาแล้วมึงขับวนมาทำไมอ่ะอ้าว เดี๋ยวได้ตายก่อนแน่นอนเลย ขับมาโชว์ วัดเอ๋ผมว่าฝั่งเนี้ยแค่เดานะเพราะว่า มันดูแหม่งๆไงเอ้า เฮ้ย เดี๋ยว
แช่
ฮะอะไรวะว่าสมเหตุสมผลกันละโดนถีบ นี่ นี่จะเคาะโอ้โหเขาเท่เลยผมมาละอ้าวมีมีดดาบ มาดิ เชื่อโอ้ยเก่งเกินอ้าวปืน มันแปลกๆไงเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นเชือกไงถ้าไม่โดนยิงแล้วโดนฟันนะผมแค่เดานะเอาตัวนี้ ไอ้ตัวถือปืนตายก่อน อ้าวยังไม่ได้โอ้ยคิดถูกด้วยผมมาแล้วทุกคนผมมาแล้วนะเอาละไอคิวผมก็โอ้ยร้อยสามสิบแปดแล้วนะตอนนี้วันนี้มีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งกับใครกันไม่รู้เนี่ยเออฉันฉันชอบเธอจังเลยฉันจะหาเธอขึ้นข้างบนเอาเออนักกีฬามานี่เอา ยาวกว่านี้หน่อยเฮ้อ ใครเนี่ยอ้าวเฮ้ยคนนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ยได้เหรอเอ้า เอออ่ะดูนะ ชีวิตนี้ เอาหินมา โยนหินลง เพื่อความรักทำได้ทุกอย่างวะ What ไปไหนแล้ววะ เอ้า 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 เอออะ เออเอาคนนี้เฮ้ยผมว่าคนนี้แน่นอนต้องได้แน่ๆบันไดขึ้นไปขึ้นไปถึงไหม ถึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคืออะไรอ่ะ เอ๊ะเราต้องมีมนต์เสน่ห์แน่ๆผมว่าทำคาถา เอ้า อันนี้คือคนท้องเหรอ อ้าวเศร้ามากเลยอะแต่ว่าคนนี้กำลังลงไอ้คนนี้แน่ๆเลยเพราะว่าไปทำเขาตายเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอลูกยาง <laughs> ไม่ตบนะว่าโดดถีบโอ้โหเฮ้ยเหมือนเดิมแต่เข้ามาจากข้างบนนะดิแสดงว่าคนตรงนี้ต้องตายก่อนถูกไหมเพราะว่าเชือกตรงเนี้ยมันจะค่อยๆตกลงมาใช่ป่ะมันจะตกลงมาจากฝั่งนี้เพราะเชือกตรงนี้มันอยู่ข้างในไงอันนี้มันอยู่ข้างนอก แล้วไอเนี่ยมันมาจากข้างบนน่ะดูดิเห็นป่ะเนี่ยเนี่ยดูดิไปแล้ว โอ้ฉัน โอ้ เรียบร้อย เฮ้ยรอบนี้กลับกันเสียบครับนี่ผมร้อยสี่สิบสองแล้วนะตอนนี้ทุกคนครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะอ้าว ใครจะตายก่อนถ้าคนเนี้ยดันหินลงนะมีสามคนอยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ถ้าเกิดเอาของมาไอ้ลูกบอลมันจะขึ้นใช่ป่ะผมว่านี้มาก่อนแน่ๆดันหินไปละเพราะว่าหินมันมีรูนี่ไง เอ๊ะเอ๊ะใช่ โอ้ ตรงนี้ดิ มีคนถือปืนกับคนถือขวานแต่ว่ามันมีกำแพงกันอยู่นะปืนไม่น่าจะยิงมาโดนอ่ะทีนี้มันมีนี่ไง ถ้ามันยิงตรงเนี้ยเออน่าคิดนะผมว่าคนนี้คนถือขวานล่วงก่อนเพราะว่าปืนมันอาจจะยิง ชัดเจน โอ้โห ปริศนาเช้านะเอาละผมตอนนี้ร้อยสี่สิบสี่แล้วนะทุกคนมาแล้วทุกคนครับวันนี้ดูเรื่องราวก่อน เกิดอะไรขึ้นอ่าเล่นมือถือข้างหน้าเป็นหลุมไปแล้วทุกคนครับอ่ะ ล่วงไปหนึ่ง สอง เฮ้ยแต่คนนี้ไม่เล่นนะ คนนี้ไม่เล่นแฮะหยุดปะ อ่า ใครจะไปก่อนระหว่างคนหลังกับคนหน้าเฮ้ยแต่คนนี้มันเดินเร็วกว่านะทุกคนแต่เขามองทางอยู่อะผมว่าคนนี้ที่ไม่ได้มองทางอะแน่ๆ เฮ้ เฮ้ยมีเพื่อนไปร่วมทางด้วย <laughs> หยุดแล้วไม่ไม่เตือนเรา ไม่ไม่ห้ามมาแล้วมากันเรื่อยๆเลย แล้วมันไม่ห้ามไปรถเมล์อีกแล้วมาอุ้ยอุ้ยมีคนขาเป๋มากับคนขาธรรมดามาเฮ้ อ้าวละโอ้ พี่เหรอ เชิญก่อนเลยครับ เฮ้ยไอคนนี้อะไรอ่ะอ้าวเฮ้ผมผมมานั่ง เฮ้ยพี่ลุกขึ้นมาผมอุตส่าห์ไม่ไม่ไม่ก็ผมมานั่งก่อนอะดูเรื่องผม ผมไม่ต้องคิดเลยผมกดเออโดนลูกคิกก็ไปดิแล้วโบกมือให้ใครอ่ะ เดี๋ยว มีใครอยู่แถวนั้นนะเอาละตอนนี้ผมร้อยสี่สิบแปดแล้วทุกคน เอากันดิ โดนโอ้ยคนถือไม้ซัดก่อนเฮ้ยรอบนี้เปลี่ยนเฮ้ยอันนี้มีขวาน อะไรอะปืนเหรอโอ้โห โอ้โหอันนี้ ไม่มีของละ รถถัง รถหุ้ม โว้ เอ้าเออมาดิมาดิยิงอะไรกันวะเนี่ยโอ้โห มาเป็นรถถังเลยเหรอเออผมว่า ก็คงก็คงไม่มีอะไรจะยิงเข้าแล้วแหละเนาะโอเค เอ้ายิงไม่โดนด้วย อ๋อมันเล็งมันเล็งมันเล็งโดน ตายเป็นถังแก๊สเลยตอนนี้โอ้ยระเบิดไม่หยุดด้วยนะมาแล้วครับผมร้อยห้าสิบละอ้าวคู่รักคู่หนึ่งกับผมต้องมีอะไรอ่ะผมว่าต้องมีอะไรแน่ๆตอนนี้คู่รักกำลังเดินไปจูจีกันเลยครับสองคนครับ เฮ้จักรยานคันเดิมปะเนี่ยเอ้า เฮ้ยฉันก็ชอบเหมือนกันนะเอ้าแล้ว เฮ้ยเอ้า แล้วไปซ้อนซ้อนซ้อนยางทำไมอ่ะอยู่ดีๆอะไรวะ เอามอไซค์มา หรือผู้ชายเรียกแก๊ปมาไหมเนี่ยผมว่าเรียกแก๊ปแน่ๆเลยไปละแล้วอยู่ไปนั่งของเขาทำไมอ่ะเป็นอะไรกันปะเนี่ย รถมาละโอ้ยแต่ขับล้อหน้านะรถสปอร์ตที่ขับล้อหน้าเฮ้ย แล้วอยู่ดีๆก็ไปเลยอะไรวะเอาใครตายก่อนแล้วคราวนี้ เอาเอาตายคู่เลย เอ๋ช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยฉันตกน้ำแล้วไปเรียกพี่แก๊ปแก๊ปไบค์กับแก๊ป bicycle มาเนี่ยเอาละอ่ะแล้วแล้วจะลงไปช่วยยังไงอ่ะไม่เรียกกู้ภัยอ่ะใครตายก่อนทุกคนผมว่าคนหลัง ผมเชื่อฉีก ผมว่าคนหลังแน่นอน เอ้า แล้วพวกเขาจะ ฮะ อ้าวมีปักธงปักธงชัยด้วยตอนนี้ ไปแล้วฉันชนะฉันที่หนึ่งเฮ้ยสีฟ้ามาแล้วทุกคน เอา มาดิมาดิมือสั่นมาเลยโอ้ยโดนของโดนของโดนของ <laughs> มือสั่นเออเอ้ยสีดำอยู่เอ๋สีฟ้าขึ้นมา อ้าวแล้ว เอ้า เฮ้ย เฮ้ยนี่เชิงดีกว่าดูดิเหยียบเข้าไปเตะหลบได้เฮ้ย ยัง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 ไม่ตายยังไม่ตายตอนนี้สีดำกำลังหันหลังให้อยู่ สีฟ้ามา ชุบ โดนนี่ดูดู เป็นไรพี่ชายนะรางรถไฟแห่งหนึ่งที่มีผู้ชายสองคนกำลังเดินขึ้นอ่ะแล้วไปเดินทำไมข้างล่างอ่ะว่ารถไฟมาแน่ๆรถไฟมาแน่ๆอย่าบอกว่ามาข้างบนนะ บอ มาข้างบนข้างล่างอ่ะ เอ้า โอ้โห โคตรเร็ว ดูโคตรเร็วเออผมมาแล้วตอนนี้ร้อยห้าสิบสองครับไอ้หัวผมจะระเบิดแล้วตอนนี้เรื่องราวมันเกิดขึ้นระหว่างผู้หญิงผู้ชายที่กำลังจูจีกันอยู่สองคนเอ้ยมันใครอ่ะเอ้า เอาเฮ้ย อยู่ดีไปทำอะไรเอ้า ทำเมียวะทำเมียวะนี่โดดไปก่อนมาละมาคู่เออนี่แบบโอ้ยอะไรกันมาเนี่ยอยู่ดีๆรักกันแล้วไปต่อยเขาทำไมอ่ะ เออผู้หญิงโดนแล้วเอ้ยหลบเก่งเกินเก่งเกิน เราดูอะไรกันอยู่เนี่ยหนังแอคชั่นเหรอ เฮ้ยตีฟ้ามันเก่งเกินไปละ ทำไมสองคนนี้มันก็ตายยากจังอะเออ เฮ้ยโดนซ้ำอะโดนซ้ำตอนนี้เริ่มป่วยแล้วทุกคนครับน้ำตาตก เฮ้ยผู้หญิงพิการมาเลย เอา เดินแม่เขาเตะเฮ้ย เฮ้ย เอาตายเลยเอ้าผมว่านี่ต้องมีความแค้นทุกคนแต่ว่าอันนี้มันเขาป่วยแล้วนะเนี่ยผมว่าเขานี่ตายก่อนแน่ๆเอาแล้วขาดิทำไมเมื่อกี้เอาแล้ววิ่งไปได้ยังไงอะเอ้ยเอ้ยหยิบมันหยิบมันเฮ้ย เอาเอาแล้วอยู่ดีลูกฮึดเหรอนี่ เอาแล้ววิ่ง อะไรวะเนี่ยใครกำกับบทฉีกเกินกระดาษขาดไปแล้วใครจะไปก่อนในข้อนี้มีเชือกอยู่สองเส้นกับหินสองก้อนเออฝั่งนี้เชือกยาวกว่าแต่ว่าตรงนี้สั้นกว่าเพราะว่าตรงนี้เพราะว่าตรงนี้พื้นมันสูงกว่าไงพื้นที่เร็วกว่าถูกปะ เออนี่โอ้ยข้อนี้มันเอาเรื่องครับเนี่ยผมมาแล้วเท่าไหร่อุ้ยร้อยห้าสิบสองอ่าห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายนะทุกคนแล้วนี่ใครอ่ะ เป็นใคร จะเกิดจะเข้าเหมือนกันอยากจะเข้าแล้วทำไมไม่เดินเข้าไปเมื่อก่อนล่ะ เอาแล้วมันมาห้องน้ำหญิงอะคิดอะไรพี่เอาแล้วไม่ล็อกประตูอะเฮ้ยไม่ได้เห็นเขาอยู่ ฉัน แล้วฮะแล้วใครจะไปก่อนอะผมว่าไอ้คนเนี้ยไอ้คนนี้แหละแน่นอน บอกว่าออกไปไง ออกไปออกไปหัวติดประตู ห้องสมุดห้ามใช้เสียงครับวันนี้ไม่อ่านหนังสือแต่มาเล่นเกมแน่ๆอ่า อะจูจีจูจีจูจีบุกเข้าไปดิบุกเข้าไปอะจูจีจูจีไอ้ไอ้ตอนนี้เนี่ยเริ่มเริ่มทำใจอยู่นะเอาละเริ่มเริ่มละเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆนะเริ่มไม่ไหวละตอนนี้ครับใครจะไปก่อนกัน โอ้โห ไม่ต้องคิดเลย เอาเคลี้ยงด้วยหนังสืออุ้ยตายเลยเหรอเฮ้ยหนังสือเล่มอะไรเนี่ยเออมันมาดิมาดิมาดิ เขาตายไปแล้วจะเชิญเขามาทำไมอ่ะ โหฉันปวดหนักมากเลยอ่ะเปิดให้หน่อยดิโอ้ยเข้าอยู่เข้าอยู่โอ้ยบอกว่าเข้าอยู่ไง ใครจะไปก่อนอ่ะผมว่าผมว่าคนนี้ดิหรือว่าคนนี้วะทุกคนเฮ้ยคนนั่งหรือว่าคนยืน คน คนยืน คนนั่งคนนั่งคนนั่ง มันโมโหไง มันเกิดการโมโหแล้วทุกคนผมว่าต้องเตะประตูแน่ๆเลยคาส้วม เอาคาส้วม มาไหม ทำอะไรอ่ะ เกินเกินไปถ้าผู้ชายคนนี้ดันหินใครจะไปก่อนกันอืมนี่ก็มีเหมือนกันนะถ้าหินตกลงมาฝั่งเนี้ยมันก็จะทำให้อันเนี้ยมันโดนแทงข้างบนถูกปะแต่ถ้าหินตกมาฝั่งนี้คนนี้ก็จะไปก่อนผมว่าคนนี้เดาถูกปะไปแล้วครับทุกคน ชึบ เฮ้ยหินมันแรงอยู่ แบะ อุ้ยร้อยหกสิบแล้วเหรอใครจะไปก่อนกันระหว่างคนที่ถือปืนกับคนที่เต้นบีบอยอยู่ดูท่าบีบอยเขานี่ผมว่าคนนี้แหละแน่นอน เพื่อ แล้วไปยิงเขาทำไมเอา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  เอายิงเพื่อใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจิรานนท์ด้วยครับผมตอนคลิปหน้าจะเป็นยังไงไปตามเลยคลิปนี้ปวดหัวมากเลยครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมแต่หัวผมมีแสงนะหัวจะระเบิดอยู่แล้วเนี่ย